หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ ความสามารถในการสอนคอมพิวเตอร์อย่างมืออาชีพ เน้นรูปแบบการเรียนการสอนแบบบูรณาการในศาสตร์ของด้านความเป็นครู และศาสตร์ด้านเทคโนโลยี เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนบุคลากรทางคอมพิวเตอร์ในสถานศึกษา อีกทั้งยังสอนให้นักศึกษามีความรู้ ความสามารถในการสอนคอมพิวเตอร์
เรา ชาวคณะ
ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ศิลปศา สตร์ และวิทยาศาสตร์นำ
หรือระดับที่สูงกว่า หรือด้านไอที
คนที่ทันสมัย
ผลิตสื่อนวัตกรรมเพื่อสนับสนุนการเรียนการสอน
คอมพิวเตอร์เราก้าวไกล
สามารถประยุกต์ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ เพื่อพัฒนาในหน่วยงาน
รวมดวงใจ
ภาครัฐ และเอกชน
ก้าวไป
หรือองค์กร
ข้างหน้า
ต่างๆ อย่างมีคุณธรรม
พวกเรา
จริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ
รัก ใน ศักดิ์ศรี สามัคคีดังสีแดงจ้า รวมใจพักรักความดีด้วยวิญญาณ คอมศึกษาจึงมารวมใจ สร้างสรรค์ด้านงานไอทีสรรสร้างสิ่งนี้เพื่อการศึกษา มุ่งมั่นเพราะเป็นปรัชญา คอมศึกษาภูมิใจที่ได้ทำ เหนื่อยกายแต่ใจไม่เคยหวั่น ดอกหญ้านั้น อดทนทุกสถานสรรสร้างการศึกษาตลอดกาล ทุกวันนั้นก้าวไปไม่ย่อเอ่ย สร้างสรรค์ด้านงานไอทีสรรสร้างสิ่งนี้เพื่อการศึกษา ร มุ่งมั่นเพราะเป็นปรัชญา คอมศึกษาภูมิใจที่ได้ทำ เหนื่อยกายแต่ใจไม่เคยหวั่น ดอกหญ้านั้น อดทนทุกสถานสรรสร้างการศึกษาตลอดกาล ทุกวันนั้นก้าวไปไม่ย่อเอ่ย พวกเราชาวคณะศิลปศาสตร์ และวิทยาศาสตร์นำคนให้ทันสมัย สาขาคอมพิวเตอร์เราก้าวไกล รวมดวงใจก้าวไปข้างหน้า พวกเรารักในศักดิ์ศรี สามัคคีดังสีแดงจ้า รวมใจพักรักความดีด้วยวิญญาณ คอมศึกษาจึงมารวมใจ สร้างสรรค์ด้านงานไอทีสรรสร้างสิ่งนี้เพื่อการศึกษา มุ่งมั่นเพราะเป็นปรัชญา คอมศึกษาภูมิใจที่ได้ทำ เหนื่อยกายแต่ใจไม่เคยหวั่น ดอกหญ้านั้น อดทนทุกสถานสรรสร้างการศึกษาตลอดกาล ทุกวันนั้น ก้าวไปไม่ย่อเอ่ย สร้างสรรค์ด้านงานไอทีสรรสร้างสิ่งนี้เพื่อการศึกษา มุ่งมั่นเพราะเป็นปรัชญา คอมศึกษาภูมิใจที่ได้ทำ เหนื่อยกายแต่ใจไม่เคยหวั่น ดอกหญ้านั้น อดทนทุกสถานสรรสร้างการศึกษาตลอดกาล ทุกวันนั้นก้าวไปไม่ย่อเออ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวแล้วทุบหม้อข้าวที่แหกฝ่าวงล้อมลุยพระมาข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส แผ่นดินไทยด้านเดือดท้าข้าศึกลุมล้อมมัวแต่กล่อมสตรีเริงโลกนี้เป็นหลักนักรบกลายเป็นศพพบกับความปราชัยเจ้าตากทนไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลักนักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีตีฝ่าทัพกองงูตายหรืออยู่ไม่สำคัญคืนนี้จะหลับไหลแหกวงในวงล้อมอ้อมออกจากกรุงศรีไปเข้าตีเมืองจันทร์
ผลผลิตของสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ คือ บัณฑิตที่มีศักยภาพในการพัฒนาตนเองจากอาชีพที่หลากหลาย สู่ผู้รู้จริงในสาขาวิชาที่ตนเองปฏิบัติ การเรียนรู้แวดล้อมไปด้วยบรรยากาศแห่งการส่งเสริมการศึกษา เพื่อพัฒนาศักยภาพ กระตุ้นให้เกิดปัญญา เพื่อนำนักศึกษาที่ศึกษาเล่าเรียน กลับคืนสู่ท้องถิ่น นักศึกษาสามารถเรียนรู้ได้ทุกพื้นที่ของสาขาวิชา ประสบการณ์ทางการศึกษาไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ในห้องเรียนเพียงเท่านั้น ในการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน การเรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ส่งผลให้นักศึกษาได้ค้นพบความรู้ที่แท้จริง และสามารถพัฒนาชีวิตตนเองสู่การรับใช้สังคม